ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ในรายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงครั้งที่ 3 เรื่องศักยภาพธุรกิจค่ะ ความหมายความสำคัญและความจำเป็นของการพัฒนาอาชีพเพื่อความมั่นคง การพัฒนาอาชีพหมายถึงการประกอบอาชีพที่มีการพัฒนาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าอยู่ตลอดเวลามีส่วนครองตลาดได้ตามความต้องการของผู้ผลิตและเกิดความมั่นคงในอาชีพเป็นกระบวนการส่งเสริมพัฒนาให้บุคคลมีศักยภาพในการทำธุรกิจให้มีความก้าวหน้าในอาชีพโดยมีแนวทางการวิเคราะห์ปัจจัยสำคัญที่ใช้ในการพัฒนาศักยภาพธุรกิจเพื่อความมั่นคงในอาชีพเช่นอาชีพและทิศทางของอาชีพที่จะทำนโยบายการพัฒนาอาชีพการวางแผนการพัฒนาอาชีพกลยุทธ์การพัฒนาอาชีพการประเมินและการพัฒนาอาชีพความสำคัญและความจำเป็นของการพัฒนาอาชีพ ความจำเป็นของการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจศักยภาพของธุรกิจคือธุรกิจที่สามารถพัฒนาสินค้านั้นๆให้อยู่ในตลาดได้อย่างมั่นคงการวิเคราะห์คือการแยกแยะสิ่งที่จะพิจารณาออกเป็นส่วนย่อยที่มีความสัมพันธ์กันรวมทั้งการสืบความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆเพื่อดูว่าส่วนประกอบปลีกย่อยนั้นสามารถเข้ากันได้หรือไม่ซึ่งจะช่วยให้เกิดความเข้าใจต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างแท้จริง การวิเคราะห์ตำแหน่งธุรกิจการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจหมายถึงการแยกแยะความสามารถหรือความพร้อมองค์ประกอบของธุรกิจได้แก่ทุนบุคลากรวัสดุอุปกรณ์และการจัดการเพื่อให้ผู้ประกอบการมีความเข้าใจในแต่ละส่วนของธุรกิจอันจะนำไปสู่การพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง การวิเคราะห์งานทางธุรกิจคือกระบวนการในการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานด้านลักษณะหน้าที่ความรับผิดชอบและข้อมูลเกี่ยวกับคนด้านความรู้ความสามารถทักษะองค์ประกอบและข้อมูลต่างๆที่ได้จากการวิเคราะห์งานนั้นการเข้าสู่อาชีพเมื่อดำเนินธุรกิจไปจนประสบผลสำเร็จมักมีการทำเลียนแบบกันมาก ส่วนแบ่งการตลาดจึงมีขนาดเล็กลงโดยลำดับจนถึงวันหนึ่งจะเกิดวิกฤตจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาหรือขยายขอบข่ายอาชีพออกไปหรือเรียนรู้ทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้เพื่อให้อยู่ได้อย่างมั่นคงยั่งยืน เรื่องการจัดทำแผนการตลาด การจัดทำแผนพัฒนาการตลาดการกำหนดทิศทางการตลาดเป้าหมายกลยุทธ์ในการขยายอาชีพ ความคิดรวบยอดการทำธุรกิจต้องมีทิศทางให้มองเห็นผลสำเร็จภาระงานที่จะต้องทำและกลยุทธ์สู่ความสำเร็จใช้เป็นความคิดสู่การปฏิบัติจริงจะทำให้ระวังธุรกิจอยู่ในความพอดีอย่างมีภูมิคุ้มกัน การกำหนดทิศทางการตลาดประกอบด้วยองค์ประกอบ 3 ส่วนคือผู้ผลิตสินค้าหรือการบริการและผู้บริโภคหรือผู้รับบริการการกำหนดทิศทางการตลาดเป็นการวางแผนอนาคตของการขยายตลาดให้มีความพอดีจะต้องกำหนดให้ได้ว่าในช่วงระยะข้างหน้าควรจะไปถึงไหนอย่างไรซึ่งประกอบด้วยข้อความวิสัยทัศน์ว่าจะไปถึงไหนและข้อความพันธกิจว่าจะไปอย่างไร การวิเคราะห์กลยุทธ์สู่เป้าหมายการวิเคราะห์กลยุทธ์โดยใช้ SWOT Analysis เป็นการวิเคราะห์สำรวจสภาพขององค์กรเพื่อนำมาสังเคราะห์ว่าองค์กรมีปัจจัยภายในและภายนอกใดที่มีผลต่อการดำเนินงานขององค์กรปัจจัยภายในคือสิ่งที่เราควบคุมไว้ได้แก่จุดอ่อนจุดแข็งปัจจัยภายนอกคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ได้แก่อุปสรรคและโอกาสความเป็นไปได้ทางการเงินทางการตลาดทางการผลิตและทางเทคโนโลยีแนวทางในการกำหนดกลยุทธ์คือลงทุนต่ำที่สุดมีความเป็นไปได้ทางการเงินทำในสิ่ง ลงที่ทำได้ดีมีความเป็นไปได้ในการผลิตทำจำนวนน้อยแล้วค่อยๆเพิ่มไปสู่จำนวนมาก การกำหนดกิจกรรมและแผนการพัฒนาการตลาดการกำหนดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการตลาดเป็นกิจกรรมทางการตลาดที่เริ่มตั้งแต่การวางแผนไปสู่การตลาดมีลักษณะที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าองค์ประกอบของตลาดประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ราคาและการจำหน่ายการตลาดมีความสำคัญมีผลต่อการบรรลุเป้าหมายสุดท้ายของการดำเนินธุรกิจต้องเริ่มด้วยการศึกษาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้ากลยุทธ์ทางการตลาดนั้นมีอยู่มากแต่เป็นพื้นฐานที่สุดก็คือการใช้ 4P คือ Product สินค้า Price ราคา Place สถานที่ Promotion การส่งเสริม อินการขาย การวางแผนพัฒนาการตลาด ที่ผู้ผลิตต้องนำกิจกรรมต่างๆมาวางแผนเพื่อพัฒนาตลาด เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติมีดังนี้ 1. กำหนดทิศทางการพัฒนาการตลาดวิสัยทัศน์ พันธกิจ 2. กำหนดเป้าหมายการตลาด 3. กำหนดกลยุทธ์สู่เป้าหมาย 4. วิเคราะห์กลยุทธ์ 5. ดำเนินการโดยการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การทำฐานข้อมูลลูกค้าการส่งเสริมการขายการกระจายสินค้า สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณนักศึกษาที่ตั้งใจเรียนแล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ